สวัสดีครับวันนี้บ้านสวนปันฝันจะมาทำการปลูกผักบุ้งจีนนะครับหลังจากที่ได้ ทำการล้างและแช่น้ำไว้หนึ่งคืนหรือประมาณแปด ชั่วโมงนะครับประมาณถึงหกถึงแปดชั่วโมงนะครับก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เมล็ดก็จะทำการ แตกตัวนะครับพร้อมที่จะ ให้รากลงสู่พื้นดินนะครับผม และเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ก็ สำหรับแปลงนี้ก็ได้ ทำการ หมักดินแล้วนะครับหมักดินด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาปลูกนะครับก็สามารถ นำมา นำผักมาปลูกได้เลยนะครับผมก็ก่อนปลูกก็ทำการพรวนดินด้วย คลาดอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้ เอ่อ เนี่ยครับให้ดิน ร่วนยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้พายุเข้านะครับสำหรับประเทศไทยก็ ดินมันเริ่มแน่นนิดนึงครับไม่แน่นเยอะครับแค่ใช้คลาดลากดินก็ขึ้นมาแล้วครับเพราะว่า เราได้ทำการยกแปลงขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการ พรวนดินก่อนนะครับผมก่อนจะลงการ ก่อนจะทำการปลูกนะครับก็ต้องพรวนดินนะครับผม ครับ นี่นะครับแค่ใช้คลาดลากแบบนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ พรวนดินนะครับหลังจากที่ตากดินไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะ ทำการหว่านเมล็ดเลยนะครับ เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งจีนนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับก็ ไปรับชมกันต่อเลยนะครับ อ๋อนี่นะครับ แปลงหมัก ที่ผมได้ทำการหมักไว้นะครับก็ได้ทำการพรวนดินขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่ครับ โดยแค่ใช้คลาดนะครับ ดินก็จะร่วน มากเลยนะครับ ดูได้เลยครับทั้งแปลงเลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณสี่สิบตารางเมตรครับ ต่อไปก็จะทำการ หว่านเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งเลยนะครับโดยวิธีการปลูกผักบุ้งจีนนะครับก็มีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับคือ วิธีการหว่านเมล็ดและวิธีการ ฉีดโดยใช้นิ้วหรือว่าไม้หรือหรืออะไรก็ตามนะครับให้เป็นร่องนะครับแล้วก็หยอดเมล็ดลงที่ร่องของมันนะครับจะได้เป็นแถวเป็นแนวนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ปลูกจำนวนเยอะๆนะครับ แนะนำให้หว่านดีกว่าครับเพราะว่า มันเหนื่อยมากนะครับ ถ้าเรา กรีดร่องแล้วก็หยอดเมล็ดลงไปก็ สามารถทำได้นะครับถ้าหากท่านใดว่างๆนะครับผมสำหรับผมนะครับก็ทำการหว่านดีกว่าเลยนะครับผมตอนนี้ก็จะเริ่มทำการหว่านนะครับโดยหว่านให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับผมซึ่งผมแยกเป็น สองกระมังเล็กๆนะครับ กระมังละประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับก็หว่านฝั่งนี้ก่อนนะครับให้ทั่วทั้งแปลงนะครับของฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวอีกฝั่งก็จะ หว่านอีกครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันทั่วถึงกันทั้งแปลงนะครับ ก็หว่านลงไปเลยครับผม นี่ครับค่อยๆโรยครับ เมล็ดพันธุ์นอกจากเราล้างเอาสารเคมีออกแล้วนะครับ ผมก็ได้ ทำการใส่ น้ำหมักสะเดานะครับ สำหรับน้ำสุดท้ายเพื่อแช่เมล็ดพันธุ์ไม่ให้ โดนแมลงหรือว่ามด หรือว่าศัตรูของพืชนะครับ มาทำลาย เมล็ดพันธุ์ของเรานะครับที่ลงในแปลงแล้วนะครับผมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านที่ปลูกผักอินทรีย์ไว้ทานเองหรือว่าไว้จำหน่ายนะครับผม ก็ทำการหว่านอีกครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม สำหรับครึ่งแปลงที่เหลือนะครับ หมดแล้วนะครับผักบุ้งจีนจำนวนหนึ่งกิโลกรัมนะครับหว่านลงในแปลงขนาดพื้นที่สี่สิบตารางเมตรนะครับผมก็ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการนำฟางนะครับมาคลุมไว้บางๆนะครับนี่ครับเพื่อกักเก็บความชื้นในแปลงนะครับจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับผมเนี่ยนะครับเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งที่อยู่ในแปลงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ฟางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งก้อนนะครับผมก็เป็นฟางเก่าที่เก็บไว้นะครับก็ ตอนนี้ก็นำมาคลุมได้เลยนะครับสำหรับท่านใดไม่มีฟางก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่จำเป็นนะครับก็ สามารถปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยหรือว่า ถ้าหากมีน้ำหมักหรือว่า สามารถรดน้ำ ได้สักรอบก็ยิ่งดีนะครับผมก็รดน้ำไม่ชุ่มไม่ทั่วเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับเพราะว่า เดี๋ยวฝนนะครับจะตกนะครับตอนช่วงนี้พายุโพอึนกำลังเข้านะครับผมก็ ตอนนี้ก็ทำการคลุมแปลงไว้อย่างเดียวนะครับผมโดยเนี่ยครับใช้ฟางก้อนนะครับ เนี่ยครับ ก็คลุมบางๆได้เลยครับ เพื่อไม่จำเป็นต้องเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับทิ้งไว้ในแปลงแบบนี้นะครับ เพื่อให้กลายเป็นอินทรีย์วัตถุและย่อยสลายกลายเป็น ปุ๋ยหมักของพืชอีกต่อไปได้ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะทำทีละฝั่งนะครับเหมือนเดิม เพราะว่าแปลงยาวประมาณสองเมตรนะครับ ยาวยี่สิบเมตรนะครับกว้างสองเมตรนะครับก็ ถ้าหาก ใส่ทีเดียวนะครับผมก็ มันจะเป็นการเหยียบลงไปในแปลงนะครับก็ไม่ทั่วถึงต่างหาก ครับสำหรับตอนนี้ก็ได้ทำการปลูก ผักบุ้งจีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลงไปในแปลงที่ได้ทำการ เตรียมแปลงพรวนดินและหมักดินทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ได้ปลูก เสร็จเรียบร้อยแล้วและก็ทำการ คลุมแปลงด้วย ฟางนะครับผม ก็คลุมบางๆนะครับเพื่อกักเก็บความชื้นและ ป้องกันไม่ให้วัชพืชหญ้าขึ้น ไวกว่า เมล็ดพันธุ์พืชหรือว่าเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งที่ผมปลูกลงไปนะครับผมก็ สำหรับ แปลงผักบุ้งก็ยังไม่จบนะครับเดี๋ยว สำหรับคลิปหน้านั้นจะมีอะไรมาทำให้ดูนั้นก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องบ้านสวนปันฝันของเรานะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ